แฟค่ะทุกคนเช้าวันนี้ทักทายกันด้วยกาแฟเหมือนเดิมค่ะทุกคน
กาแฟนะ
ทักทาย กาแฟค่ะ กาแฟตอนเช้าสองแก้วค่ะป๋าเป๋ก็กินกาแฟเหมือนกันค่ะวันนี้ กาแฟตอนเช้านะคะทุกคน มีขนมจีนด้วยนะคะวันนี้ ป๋าทักทาย
กาแฟนะ อืม
<laughs> พูดได้อยู่แค่นั้นนะคะ พูดเยอะไม่ได้ ที่พูดเยอะไม่ได้ไม่ใช่อะไรค่ะ เขาเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็นี่แหละค่ะ พูดไม่ค่อยจะออก คลิปนี้ สวัสดีค่ะทุกคน กาแฟทักทายตอนเช้ากันนะคะ มีซาลาเปาด้วยนะคะทุกคน คุณป๋าปีสั่งซาลาเปาค่ะวันนี้